อ่ะตุน มารัตดาถ่ายด้วยกันนี่มา อาตุนเอ็งยืนฝั่งนู้น
เห็นเหรอ
เห็นสิ เห็น อ่ะมา
เห็นฉันเหรอ
เห็นเห็นเห็นอ่ะไปเห็นแล้ว โอเค เน็ตมาทางแม่เนี่ย เราแป๊บนึงตอนเจ้าบ่าว อ่าเนี่ยถ่ายเข้า YouTube เนี่ยไง
กล้องนี้นะคะหนึ่งสอง หนึ่งสอง พ่อหันหันมันนี่โอเค ค่ะหนึ่งสอง
นะคะ
ขออีกหกครับขออีกหกขออีกหกครับแถวหลังได้เลยครับขอบคุณมากขอบคุณมากแปดท่านแปดท่านโอ้ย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 
อันนี้สองสอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย ไปเลยไปเลย สามเก้าสามเก้าเอามามาลงมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามา
ค่อยๆนะ
มามาแล้ว ดังๆหน่อยสิพวกเรา ดังๆหน่อยขันหมากมาแล้ว ได้ยินไหมครับ ได้ยินแค่ตรงนี้ใครไม่ได้ยินเสียงผมคนนั้นไม่ได้ฟังนะใครได้ยินเสียงผมคนนั้นได้ยิน วันนี้นะครับเจ้าบ่าวเดินทางมาถึงแล้ว มาจาก เจ้าบ่าวมาจากเชียงรายมาจากพิษณุโลกมาจากสมุทรปราการมาจากหมู่บ้านสยามนิเวศอ่าแล้วเจ้าสาว
กระเป๋าไว้รถพี่นั่นน่ะไว้รถพี่อะไรนะ พี่อะไรอ่ะ เนี่ยแฟนพี่คนเนี้ย คนที่อยู่วัดใหญ่อ่ะ
พี่หนูเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแฟนคนเนี้ยเออพี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่
ใช่ใช่ ไม่เป็นไรไปที่ไปอยู่ในกล้องไหมน่ะ
ประกาศตอนนี้มีซองทั้งหมดสี่ร้อยซอง ประกาศมีซองทั้งหมดสี่ร้อยซอง เจ้าสาวมาแล้วถึงสี่ร้อยซองเราไม่จ่าย
มาแล้วเจ้าสาว เจ้าสาวมาแล้ว
ตัวปลอม ตัวปลอมไม่เอาตัวปลอมตัวจริง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ไหนๆมาป้ากันละนะมาป้ากันละเราจะดูว่าฝ่ายชายฝ่ายหญิงใครดังกว่ากันใครแน่กว่ากันโอเค อันนี้แค่สี่ร้อยซอง เอาเรามั่งเรามั่งเรามั่ง สี่ร้อยซองจะเป็นของใครหนึ่งสองสาม
แค่เนี้ย
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย รับหน่อยรับหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
หน้าตาดี
เชียงราย
เชียงราย
แล้วเจ้าสาวชื่ออะไร
สกอตจัมได้ไหม
ไม่ใช่ชื่อคนจำ
วิดพื้นหรือสกอตจัมเลือกอ่ะ
น้องหอมก็ได้แล้วรักรักน้อง
เอาแยกน้องเลย
เขาไม่ใช่สายกีฬา
หอมของน้ามาแค่ไหน
เหงื่อแตก
แน่ใจ ห้ามทำน้องหอมของน้าเสียใจนะ
เอาอะไรดี อะไรดี
ถ้าทำน้องหอมของน้าเสียใจนะเอาคืนนะ ฮะโอเคไหมอ่ะทุกคนเป็นพยาน
ยังซองซองยังไม่ได้เลยซองยังไม่ได้
ทุกคนเป็นพยานถ้าถ้า
สงสารมันหน่อยสงสารมันหน่อย
ถ้าถ้าถ้าเจ้าบ่าวทำทำเจ้าสาวเสียใจหรือร้องไห้
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ได้
ยึดคืน
โอเคครับ
โอเคตามนั้นไปผ่าน
อุ้ย สองซองแล้วนะ เอากี่ซอง
เดี๋ยวดูก่อนที่เท่าไหร่
แรกแรกกัน
เยอะมากเยอะมาก
แรกกันนะแป๊ะ
กี่ซอง
ไม่ได้เป็นน้า
ซองหนัก
เป็นน้าหลานสาว
สองเหรอ อ๋อ แล้วไปคุยกัน
ไปโอเคได้ได้รู้เรื่องได้
ไปคุยกันข้างหลังนะแป๊ะ
หายง่ายๆอย่างนี้
ไป
แป๊ะ
พวกกันพวกกัน
แพ้
ไม่พอพอพอซองมาปุ๊บเรื่องเงียบเลย เดี๋ยวนี้
เฮ้ยแพ้ซองนี่หว่าเปิดปุ๊บซองเปิดปุ๊บปล่อยปั๊บเลยอ่ะ
ฮะ ซองละพันด้วย
สวัสดีจ้าเจ้าบ่าวสวัสดีค่ะคุณ มาทำอะไรจ้า ชื่อจริงชื่ออะไรเอ่ย
มาริกาช้อยเองครับ
อ๋อนุจำชื่อเจ้าสาวไม่ได้ รักเจ้าสาวไหม
รักครับ
เอาดังๆหน่อย
รักครับ
โอ้ยไม่ได้ยินเลยนี่เสียงดังเลยรักไหมจ๊ะ
รักครับ
โอเค ผ่านจ้า
มีปะพูกันนี้ด้วย
พอดีเลยไม่มี
ไม่ถึง เข็มขัดคล้องใจไงยังอ่ะ
เชิญค่ะ
เลยค่ะ ไหนจ๊ะ คุณเต็มชื่ออะไรอ่ะ ใช่เหรอคุณเต็มได้ยินเรียกหน่อยดิ
อ้าวดังกว่านี้ดังกว่านี้
จะบ่าวมาตัดอ้อย
ไม่แดงนะฮะตอนแรกเราก็ไปแต่ว่า ปีนี้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พายุที่แบงค์เยอะมากนะฮะก็เลยขอเวลานิดนึง มาถึงไหนแล้วขันหมากมองไม่เห็นเลย อีตีก็ตีไปเนาะ มีบอกมีส่งกันเลยเชิญเลยครับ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  พิธีพิธีการเราจะเป็นแบบลูกทุ่งนะฮะเพราะว่าค่าตัวไม่มีก็เลยคงประมาณนี้นะฮะถ้าค่าตัวแรงก็จะมันกว่านี้หน่อยเชิญเลยครับ ที อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวมาอ่า เจ้าบ่าวนั่งตรงนี้เลยครับ นะครับนั่งให้เต็มนะครับภาพจะได้สวยๆนะฮะ มายืนมานั่งข้างหน้าเลยครับเนาะ ถ้านั่งข้างนอกจะไม่ได้รางวัลเพราะใต้โต๊ะมีมีรางวัลอยู่นะครับเป็นรางวัลที่ถือว่าโอเคมากเลย เชิญนะเชิญด้านหน้าเลยครับเชิญด้านหน้าเลยนะครับมาเป็นสักขีพยานให้กับน้องเขาในวันนี้นะครับ ก็กราบขอบคุณอย่างสูงเลยที่ให้เกียรติกับคู่บ่าวสาวในวันนี้นะครับอานะอานะเราเราระหว่างนี้เราก็แบบทำความคุ้นเคยกันก่อนนะครับ ขอบคุณกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เวลาผมพูดอะไรก็โผล่มานี่แสดงว่าเดี๋ยวรับรางวัลแล้วนะคุยกันนะโอเค อันนี้เปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดมาเรียบร้อยแล้ว เราจะสู่ขั้นตอนที่แบบกระชับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เอ่อเจ้าบ่าวครับยกพานขมามาด้วยครับ ยกพานขอ เดินไปหา จะไปขอลูกสาวใช่ไหมอ่าเดินนะครับเดินมา คุกเข่ามาคุกเข่ามา รองเท้าที่กลัวหายเลยเนาะ
เออไม่ถอดเลยเหรอเนี่ย
เหมือนเป็นงานอ่ะเหมือนมีการแนะนำกันดีอ่ะ มึงอย่าถอดมึงอย่าถอดมึงถอดสองพันนะมึง อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะไม่ได้บอกเขานะ เอาแม่วันนี้จะมาขอลูกสาวเขานะเอาพานขมามาเลยทำถูกต้องตามประเพณีเลยนะครับเงินก็เอามาแม่ก็ไม่รับเลยเนาะแม่รับจ้ะ แม่ก็ตื่นแต่แม่รับ รับทานสิจ้ะแม่จ้า เออ อ่าเนี่ยเนี่ยเราเราเรามีการตรวจสอบนะเราไม่ปล่อยผ่านนะเราไม่ปล่อยผ่านเราไม่ย่อย เพชรครับ
เพชรนะคะ
เขาขอวงเดียวเอามาสองวง เหมือนอวดไงไม่รู้ เนี่ยมันต้องใช้วงเดียวใช่ไหมแต่เอามาสองอ่ะ แล้วสร้อยอะไรฮะ ให้รุ่งเรืองให้สดใสให้มั่งมีสุขอันนี้ไม่ทำงานเหรอ เอาอยู่ด้วยกันเลยฮะทำงานเลยฮะ รู้ว่าแต่งตัวสวยรู้ว่าเย็บแบบขยับตัวไม่ได้รู้ แต่ขยับหน่อย เอาเอาผ่าน ผ่านผ่าน ผ่านผ่านเอาไว้ ครับเงินจะได้งอกครับ ทองคนนี้ก็จะขึ้นเป็นเจ็ดหมื่นแล้วนะครับ ไหวที่บ้านแบกกระสอบเป็นร้อยกิโล โอ้เป็นเกษตรกรดีเด่น ขายมะม่วงทีเป็นร้อยตันโอ้เนี่ยนี่เศรษฐีสวนมะม่วงนะฮะอันนี้เศรษฐี อะไรอยู่ตรงตลาดอะ แค่กูเดินมากูก็สั่นแล้วให้กูอวยพรอีกกูก็สั่นมันจะสั่นยังไงนะ จะไม่ตรวจสอบนี่นับแล้ว ตอนตอนนี้จะนับแล้ว
ดูใหม่ดูใหม่เดี๋ยวเจ๊เอาเดี๋ยว
อยู่ข้างในที่ข้างใน เอาเออต้องเป็นอย่างนี้ เกรงเกรง
โอ้
เออ
ยเป็นงานนะแม่เนาะ แม่เป็นงานเรื่องเงินเรื่องทองนี่แม่มาก่อนเลยเนาะ
ได้เลย
แม่เอาอะไรนะ
เฮ้ยทองไม่ได้เอาแต่เงิน
ยังยังไม่ทำอะไรนะแม่ก็โอ้โห ต่อหน้า อ้าว อันอันนี้อันนี้ไม่ได้ซ้อมกันมาเลยนะแม่ไปทางไหน
ไปไหน
แม่ไปไหน ปรบมือหน่อยครับ ดู ดูก็รู้ใครนำใครใครก้าวก่อนหนึ่งสองสามใครก้าวก่อนหนึ่งสองสามโอ้ ไม่ย่อยแม่สอนดี
รองเท้าไม่ยอมถอดเลยนะเจ้าเบ่าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดรองเท้าไป เจ้าบ่าวเป็นคนที่ประหยัดมากเลยรองเท้าไม่ยอมถอด เซฟมาก ฮะ อ่ะขออนุญาตครับแหวนนี่จะให้เขาเก็บไว้ตรงนู้นทำไมอ่ะ ไม่ใช่อย่าเพิ่งโชว์กันอย่าเพิ่งยังไม่ได้เวลา โอ้นี่ก็กลัวไม่ได้เรายื่นไปจังเลย เอาไปแค่ตรงนี้อยู่กึ่งกลางสักขีพยานอยู่อ่า ดีนะที่มีประสบการณ์ถ้าไม่มีประสบการณ์นี่แย่เลย เห็นไหมครับแหวน เห็นไหมครับ แม่บอกให้สวมเลย จะสวมเลยได้อย่างไรมันต้องมีพิธีการเวลาเรามานี่กั้นประตูเราเป็นร้อยประตูที่อย่างนี้สวมเลยเราไม่ได้ง่ายนะ ไม่ง่ายเลยจะบอกให้ เอาเน็ตมานับหนึ่งสองสามก็สวมนะแล้วก็ ให้แขกผู้มีเกียรติมีส่วนร่วมด้วยช่วยตบมือด้วยนะครับ ยังไม่บอกให้ตบเลยตบละ เน็ตเอามือใกล้ๆเลยครับทำทำหนึ่งสองสามอย่างนี้แล้วค่อยสวมไป ทุกคนซ้อมไว้นะใครมีลูกสาวหลานสาวเตรียมไว้นะ อย่าให้ใครบอก นับหนึ่งนับสองนับสามยังไม่นับนะ จะบอกไว้ก่อน นิ้วไหนจ๊ะ นิ้วไหนเอ่ย นิ้วนางข้างซ้าย วันหลังก็เช็ดๆหน่อยนะมือนิ้วนางเนี่ยรู้สึกมันดำมากเลยอ่ะ ได้เท่านี้โอเคโอเคโอเคขอโทษขอโทษพอดีแสงเพชรมันเข้าตาเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร นับหนึ่งนับสองนับสามช่วยนับด้วยนะครับ ปรบมือด้วยครับขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวในวันนี้ด้วยนะครับนะครับอ่ะ นะ มาดีขั้นตอน อ้าว เจ้าบ่าวครับ นิ้วไหนจ๊ะ นิ้วนางข้างซ้าย นี่ถ้าเธอเขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาเราไอ้นี่สองคนมีผัวมีเมียกันแล้วเนี่ยถ้าใส่อย่างนี้นะ เป็นสัญลักษณ์จะบอกไว้นี่ไม่มีใครได้ยินนะ อ่ะไม่นับแล้วเหรอ พวกเรานี่ว่านำสอนโอ้มีพระสมเด็จด้วย แต่อย่าขาดชุดนะ พนมมือพนมมือ สายใยรักเลยนะเส้นรักและผูกพันเลยนะ เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆนะครับกราบกราบตรงแทบเท้าโอกาสกราบนี้เราเราไม่มีบ่อยนะครับ เพราะต่อไปต้องมีภารกิจเช้ามานี่ไปทำงานมืดค่ำก็ไม่เจอกันไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ไม่ไม่รูปหลังเลยเลยจ้า กูหมดไปล้านหนึ่งกูก็เครียดอยู่ จับพานก่อนนะครับพี่ลูกครับจับพานแล้วก็น้องๆก้มก้มกราบ จับพานไว้ก่อนครับ อ่าทางโน้นนะทีนี้ก็มาทางเศรษฐีแห่งวัดชมนะฮะเศรษฐีใหญ่ วันนี้วันอาทิตย์ไม่ต้องไปแบงค์นะ ก็หยุด
แบ่งแบงค์ไม่มีแล้วลูกหลานมีเยอะกว่า
อ่านะ
ดูแลน้องให้ดีนะ ห้ามเอามาคืนนะ ยกให้
ไหว้ครับ ของรับไหว้อยากรู้จังเลยอ่ะใส่ใจอ่ะ ใส่ใจมากเลยอ่ะ อันนี้อะไรพระสมเด็จบางขุนพรหม แกะกล่องมาเลยไม่สวมเลยเหรอคุณแม่ครับ เอาสวมให้ลูกเขยเหรอ คุณแม่สั่นยังไงไม่รู้ การอนุเคราะห์จากโรงเรียน อนุบาลใช่ไหมวัดชมใช่ไหมครับผมที่บอกออกมาที่สวยอย่างนี้นะครับเราไม่ได้จ้างเลยนะทำกันเองเลยนะครับไม่ว่าเป็นซุ้มดอกไม้แล้วแต่ได้รับความอนุเคราะห์นะครับเพราะอุปกรณ์พร้อมมากครับต้องกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ต้องเปิดดูกล่องได้ว่ามีของหรือเปล่านะครับ แต่เราก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะเราไม่ได้ตรวจสอบเพราะว่าทีมงานตรวจสอบไม่ได้ขึ้นมา ครับณขณะนี้จะเป็นพิธีหลั่งน้ำพุทธมนต์นะครับซึ่งเราจะใช้เวลาไม่นานนักยังไงขอความ ขอความเป็นระเบียบนะฮะเราเข้าแถวตรงนี้เลยนะครับขึ้น
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ขึ้นด้านซ้ายลงด้านขวานะครับ
ตรงนี้นะครับ ให้ลงให้ลงสะดวกนะครับ
โอเค
ขึ้นด้านซ้ายลงด้านขวานะครับเข้าแถวได้เลยนะครับ
อย่าเพิ่งเมื่อยนะ ยิ้มทั้งวันนะจ๊ะวันนี้ คุณน้าสะดวกขึ้นไปถ่ายด้านบนไหมเพราะว่าตรงนี้ผมจะได้รับคนลง
ขึ้นด้านซ้ายลงด้านขวานะครับณขณะนี้ เรา เรารวมกันไปแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นญาติฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเพื่อกระชับเวลานะครับเรียนเชิญนะครับ
แบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน นานจนลืมความหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้น
รอรับประทานอาหารไปเรื่อยๆได้ข่าวว่าอาหารอร่อยทุกโต๊ะสวัสดีเฮียโต๊ะนั่งด้วยหลังบ้าน เนี่ยสวัสดีด้วยนะฮะด้วยนะแล้วก็ป๋าใหญ่ด้วยป๋าใหญ่นั่งโต๊ะหน้า ป๋าใหญ่เจ้าที่เจ้าที่เจ้าทาง